เอ๋พรทิพย์โพสต์ภาพล่าสุดของสามีป๋อ ณัฐวุฒิถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่หนักหน่วงเลยก็ว่าได้สำหรับป๋อ ณัฐวุฒิสกิดใจที่ปีนี้ต้องพบเจอกับเรื่องไม่คาดฝันหลายอย่าง ทั้งร้านโดนงัด และก่อนหน้านี้ก็รอดจากอุบัติเหตุได้แบบหวุดหวิดล่าสุดเอ๋พรทิพย์ภรรยาของป๋อ ณัฐวุฒิสกิดใจคู่สามีภรรยาดาราดัง ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพขณะที่ป๋อสามีนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมระบุว่าเจ้าตัวป่วยไข้ขึ้นสูง ถึงขั้นต้อง admit เลยแหละค่ะทำเอาแฟนๆเองก็อดเป็นห่วงไม่ได้หลังเอได้โพสต์ข้อความป๋อไม่สบายหนักมีไข้สูง แถมในโพสต์นั้นก็ยังระบุข้อความเอาไว้ด้วยว่าภรรยาคนสวยเอ๋พรทิพย์ได้โพสต์เรื่องราวการป่วยของป๋อ ณัฐวุฒิสกิดใจ สามีสุดที่รักผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพขณะที่ป๋อนั้นกำลังนอนบนเตียงของโรงพยาบาลโดยเอได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เมื่อคืนสงสารพ่อหนักมากไข้ขึ้นเกือบ สี่สิบ องศา หนาวสั่นหัวใจเต้นเร็วแถมยังอาเจียนอีก เอเช็ดตัวให้ก็สั่นแล้วบอกว่าปวดหัวมากๆ ปวดตัวด้วย นอนทนอยู่ทั้งวันจนพี่ป๋อเองก็บอกไม่ไหว เห็นแล้วตกใจเลยต้องรีบไปโรงพยาบาลเถอะ ให้หมอ admit รีบตรวจโควิด ระหว่างรอผลตรวจก็ต้องนอนรอ ที่ห้องฉุกเฉิน สี่ ชั่วโมงจนกว่าจะผลออกมาสรุป รอดค่ะหายใจหายใจความ ผลตรวจสรุปออกมาคุณหมอบอกว่าเป็นทอนซิลอักเสบ รุนแรงเป็นแผล น่าจะติดจากลูกแหละ แต่พอดันเป็นหนักกว่าลูกนะ งานนี้ขอให้ไข้ลดที่เถอะสงสารจังเลย ปกติแข็งแรงมากๆ เพื่อนในวงการและแฟนคลับเองก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะ งานนี้คนบันเทิงเองก็เข้ามาคอมเมนต์กันไม่ไหวเหมือนกัน รวมถึงให้อวยพรให้ป๋อนั้นหายเร็วๆ อาทิเช่นหน่อยบุษกร มอสปฏิทาน ซีศิวัฒน์หมากปริน นุ้ยสุจิรา อุ้มลักขณา กีตาร์สิริพิน นาตาลีเดวิส หนิง ไตรฉัตร เชอรี่เข็มอับสร ปิ่นเกตมณี เชียร์ที่ทำพร เป็นต้น